ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ
แม่นผู้สาวบ่ล่ะเดี๋ยวสิออกจากตลาดบ่ได้เฮ็ดไง
ผู้สาวนั่นล่ะคัน
ผู้สาวล่ะ
ผัวบ่มานำกับผู้สาวเบิด
โอ้
ผู้ใดกับผู้สาวเบิด
ผู้สาวผัวบ่มานำกับผู้สาวพ่อใหญ่ว่าเองเด้อผมบ่ได้ว่า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งราคาวัวครับ แยกการช่างครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด้อ ทางหลวงหมายเลข24โชคชัยเดชอุดม พาเบิ่งหลากหลายครับมี ไทยบ้านมีรอยขุนแม่ลูกครับเบิ่งให้หลากหลายโอเคตามผมมาครับให้เบิ่งราคางัวแดง ราคาสิลงแห้งบ่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ ส้มนี่ถ้าเป็นลูกตัวแม่เนี่ยราคาที่
ภาษา
สูงขึ้นหลายเติบอยู่ครับ
เอาเป็นฝาก
เป็นลูกตัวผู้
เจ้าของสี่
แต่ผู้มากลูกตัวผู้ก็หลายอยู่ครับ
ว่าเขาไปซื้อมาให้เล่าบาทเล่าผสมเอา ไปซื้อแม่ลูกมาให้เล่าบาทแล้วมาทำเหรอ
มีการซื้อขายอยู่เด้อ ลูกตัวลูก
ก็ต้องเป็นขายบ่
<laughs> ยายลูกสามเนาะ ลูกมันจังเดือนแล้วครับ
ลูกมัน2 เดือนกว่าเดี๋ยวมันต้องมา3 เดือนเดี๋ยวเพราะว่าเขาเลี้ยง
สองสาม บ่ แม่มันสมแล้วบ่หรือท้องว่าง
แต่หาพันก็ได้โทษถามว่า
อ๋อมีการซื้อขายอยู่เด้อพี่น้อง145บวกครับสูง
เท่าไหร่
ใช่แม่
ไหนอยู่มันว่าเพิ่นเด้มันว่าในป่าซื้อมา แล้วก็ซื้อไปแล้วเลี้ยงบานแล้วไอ้คนมาขายแต่ย่างก็มีอะไรนะ
มีการซื้อขายอยู่เดี๋ยวผมจะถามราคาให้ หนังหนาดีครับลูก ย่นดีนะครับ ลูกประมาณ3-4 เดือนแล้วล่ะ
หลายคนแต่ละมาถามคนเดียวนี่เขาว่าจะเอาตัวไหน
ยายค่ามันเท่าไรก็
ถ้ามัน67,000
67,000ยายแยกบ่
บ่แยก
บ่แยกครับ67,000 บาท โอ้ว่าราคานี่ ถือว่าราคาลง มาหลายครับ67,000งองาม67,000 บาท
67,000เราบ่ขาย
มันยังกินนมอยู่ ขาแข็งดีเนาะยาย
จ้าจ้ารับประกันขาตัวขาเพียงรับประกัน ฮัลโหล
67,000ยายมาจากไหนมาจากอำเภอไหน
มาเล่นจ้ะ
ว่าจากวารินอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับยายมาจากวารินครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง ชาลูเล่ ถ้าเบิ่ง งัวรอยขุนหลายๆไส้ แล้วก็ไทยบ้าน เด้อ ลวงมาใส่
75,000เพิ่นต่อ1,100ครับ
คันแยกโซ่เท่าใดก่อน
คันมันตัวละ37เด้ครับ
37เนาะ โอ้หันล่ำผิด
ตัวละ 37ครับ
ล่ำไหม โอ้ตัวละ37,000อันแม่สาวต้องคู่บ่
แม่สาวน้อยนี่มีอยู่ครับนี่เต้า
บ่นี่แม่สาวต้องคู่บอกว่าสองตัวนี่
แม่นครับนี่
โอ้
ตัวนี้พานลูกมาลูกนึงครับ
โอ้นี่แม่สาว37,000 135บวก 37,000 บาท
ครับ
โอ้ตัวนี้แบงกัดมีลูกแล้วตัวหนึ่ง
แม่นครับพานลูกตัวนึง
37,000เทือน
ครับ
135บวกสูง
แถวสิงคโปร์กันมีคนงานกับ รับสมัครกับบอกเลยนะครับสิงคโปร์
<laughs> ตัวละ37,000พี่น้องตัว
ตัวละ 37,000ครับ
ขายแล้วมันบอก
ขายเลยครับ
โอ้ขายแล้วพี่น้องเอ้า คู่นี่75,000
แม่นครับ
75,000
74,100ครับนี่
โอ้ <laughs>
ขายมันนี่ 74,100ครับ
ขายเราบ่รบกวนเรามาจากกัน
พายุครับผมนี่อยู่ครับคุณ
พายุ โอ้เลยบอกไป
หยองครับหยอง ลูกแรกครับฟันกำลังหักครับ
ลูกแรกกับลูกตัวเถิงหรือตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมันเดือนกว่าครับ
เดือนกว่า135บวก
135บวกครับ
สูง ค่ามันเท่าไหร่ครับ
ห้อง72,000
72,000
เลือดมันสูงครับตัวนี้
เออ
เปอร์เซ็นต์มันดีแฮะ
72,000 บาท ต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้ครับ
72,000เด้อพี่น้อง งาม เบิดล่ะ
เบิดแล้วครับมีมาเท่าไหร่ครับ
เบอร์โทรพี่ละสิ
064ครับ
064 497
497 6020ครับ ครับ
6020มาจากอำเภอ
พายุครับ
พายุศรีเกษของความสุขครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มันหมานเด้อ
ครับผมมาแล้วครับมาแล้ว
1 2 3 4 5ตัว พี่ตัวเท่าไหร่ครับนี่ถามราคาเนี่ย
ตัวใดครับ
อันเนี่ยเลี่ยงกัน
ตัว ชุดนั้นตัวละ17,000ครับ
จักตัวสามตัวนี่บ่
แม่นครับแม่นแม่น
หรือสี่เลย
บอครับสามตัว
โอ้นี่1 2 1 2 3 17,000 บาทพี่น้อง
แม่นครับ
สูงประมาณ เมตร 5เมตร
500เลยบ่
เมตรน้อยๆนี่ก็17,000 บาท ตัวแดง ราคาห้อง 17,000 บาท
ซื้อแน่งวดตะบัน
17,000
มาขายให้เพิ่นได้นี่ แม่น
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้24,500ครับพ่อ
24,500ไทยบ้านนี่ดิ
ค่ะ 24,500
นี่ก็แม่น 24,500ตัวผู้ครับ
แม่ค่ะ
ร้อยขุน ไทยบ้าน 24,500 เอออันนั้นแม่นบ่ของเพิ่นบ่
บ่เอามา
30,000เท่าไหร่ป้าตัวน่ะ
32,000
32,000เอองัวงาม 32,000 บาท ตัวนี้แองกัส ตัวแม่ กัส ท่านแองกัสเท่าไหร่ตัวนี้
9,500ครับ
อ๋อคนละเจ้าบ่
แม่นครับ
อ๋อ 19,500ครับตัวนี้คนละเจ้าเด้ออันจูงมาใหม่เท่าไหร่ตัวแม่
แม่ 20,500ครับ
20,500ราคาห้องครับต่อรองได้ 20,500ตัวแม่ ถามราคาเอาเอ้ยมาจากไสมาจากอำเภอใด โนนคูนศรีเกษเนาะครับ เอ้ยมาจากโนนคูน ศรีเกษ เมืองไทยบ้าน 12 ตัวชุดนี้ ลวงมาใส่ ประมาณ 6-7 เดือนเท่าไหร่ครับค่ามัน เท่าไหร่ตัวนี้
ห้อง 22,000
22,000เนาะห้องต่อรองได้
เออ ห้อง
เอออันนี้
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน 22,000ครับ สูงประมาณเมตรน้อยๆมาตัวใดอีก 22,000นี่แม่นบ่นี่
บ่ตัวนี้บ่แม่
บ่แม่นมาตัว นี่ เท่าไหร่นี่น้อยก็หมู่
สามตัวไล่ละ
โอ้
14,000
14,000 บาทครับชุดนี้สามตัว หัวประมาณ 5 เดือน 14,000 บาท สูงประมาณ 70-80 เซน 14,000 บาท นี่ก็แม่น 14,000 บาท ราคาห้องครับต่อรองได้สามตัว ไง ตัวนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ 25,000ครับ
25,000
หนึ่ง สอง สาม สี่
ราคาห้อง 25,000 บาท นี่ก็แม่น
นี่ก็แม่น
25,000 บาท
ครับ
สูงประมาณเมตร 5
ครับตัวนั้น
25,000เออนี่ชุดใหญ่ 25,000 บาท
สี่ตัวห้าตัวตัวนี้ครับ
นี่ก็แม่น
แม่นครับ
25,000 บาท นี่ก็นอกชุดนี่25,000ชุดนี้ก็แม่น25,000เหลือตัว
เหลือตัวพูด
สองตัวน่ะ ตัวนี้ก็แม่นเท่าไหร่นี่
บ่ครับตัวของเพิ่น
โอ้ของเพื่อน
ครับมันมาปน
ตัวนี้เท่าไหร่กันน่ะ
ตัวนี้ก็ดี 19,000
19,000นี่ครับชุดนี้ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เอามาทั้งหมดจากตัวมัน
12 โตครับ
12ตัวโอ้หาลุงเดชฝากมือว่าสะดวกว่า12ตัว
ครับ 082
082 15 30
15 30 833
833มากูศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยลุงเดช มาเลยเด้ลุงเดช ลวงมาใส่งัวพ่อในทุ่งศรีอุดมครับ จักเดือนแล้วครับนี่ผู้นี่
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนพี่น้องสูงมัน เมตรกว่าเมตร5เมตร10เท่าไหร่ครับพามัน
ห้อง19,500
19,500ราคาห้องเนาะ เราลองได้พี่น้อง19,500 บาท ราคาห้องครับต่อรองได้ เพราะเฮ็ดเขามาแล้ว
ครับ
ตัวนี้ แม่สาวน้อย
แม่สาวหน่อย8 เดือนครับ
ผม8 เดือนแล้วบัดนี้
เปิด35,000
35,000สูง125บวก เกือบถึง130ครับประมาณ35,000เนาะ
ครับ
ราคาห้องต่อรองได้ลูกกระทบครับ
ครับ
มีเครื่องห้อง เอามา2ตัวมื้อนี้
ครับ
ฝากเบอร์อยู่บ่
ฝาก
สะดวกบ่
063
063
303
303 7437
7437 พ่อไหนทุ่งศรีอุดม
พ่อไหนทุ่งศรีอุดมเนาะอุบล
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ว่ากินกี่ข้าวอ่ะ <laughs> รอยขุนรอยใหญ่ ลวงมาใส่ครับ
เอ้า คันข่อยสิว่าต้นละ33เจ้าก็สิขายข่อยอยู่ว่า25,000
ประมาณ5ตัว
ข่อยก็ต้องว่าของข่อย27เจ้าจังสิขายตัว
รอยขุนรอยใหญ่ ของสร้างใหญ่ครับ หัวปีแล้วครับนี่ สูงครับ100มา140บวกลบนิดหน่อย ฟาร์มเท่าไหร่ครับนี่
33
33,000ห้องต่อรองได้เนาะ
ค่าห้อง
33,000พี่น้อง ห้องสร้างใหญ่ดี33,000มานี่
เท่ากันเท่ากันราคาเท่ากัน
โอ้ 33,000เหมือนกัน เมืองเขาเลยเขา8-20 เดือนประมาณ33,000 135บวก สีแดงนี่33,000นี่แม่นบ่
บ่แม่นครับต้นบ่แม่น
ของใหญ่สองตัวบ่
แม่นสองตัว ขายไปแล้ว
โอ้หมานเลยตัวนี้ <laughs> ยายฝากเบอร์อยู่บ่สะดวกอยู่บ่
เบอร์บอก
ครับ
098
098
11
11
42
42
797
797 ใหญ่มาจากอำเภอนี่ก็
เออ อำเภอสำโรง
สำโรงจังหวัดอุบล
แม่น
ขอบคุณครับสวัสดีครับหมานแล้วตัวนี้
เออ
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ครับได้
ในค่าน้ำมันแล้ว
ได้แต่ทุนได้แต่
ว่าได้ เอา ตัวใดตัวบ่
เออตัวไหนตัวบ่อาจจะเอาเบิดทุกตัวมันก็บ่ได้ดอก
ตัวนี้งามอยู่ 33,000ถ้าเบิ่งรอยขุนอีก สาม
ที่หนาเจ้าของงามมาสลับน้ำ
เฮ้ยจักบาท
พี่ของเพิ่น
ให้ของสองตัว
นั่นนั่นนั่นเจ้าของเป็นผู้สาว
เท่าไหร่ครับนี่
นั่นนั่นเอาของผู้สาวในหน้ารถน่ะ
ผู้สาว
บอกเพิ่นจะลูก
เออบอกเนี่ยเอ้า
7,500ค่ะ
ทายผู้สาวให้แฟนคลับเบิ่งเนี่ยแม่นผู้สาวบ่ล่ะเดี๋ยวสิออกจากตลาดบ่ได้เฮ็ดไหน
ผู้สาวนั่นล่ะ
ผู้สาว
หัวบ่มานำกับผู้
โอ้
ผู้ใดกับผู้สาวเบิด
ผู้สาวผัวบ่มานำกับผู้สาวพ่อใหญ่ว่าเองเด้อผมบ่ได้ว่า
ได้บ่
สาวอะไรนะผู้สาว
27,500ครับเออ ราคาของต่อรองได้อยู่เนาะ27,500สูง130บวก ร้อยขุน เอามาตัวเดียว
ไอ้มูนไปแล้ว
โอ้หมานเลยตัวนี้ เหลือตัวเดียวแม่นบ่ เออ นี่มาจากไหนมาจากอำเภอใด
สำโรง
ฝากเบอร์อยู่บ่ หรือ <laughs> สะดวกบ่ เบอร์โทร
083ค่ะ
083
4382ค่ะ
4372
4382
4382
455
455มาจากสำโรงจังหวัดอุบลเนาะเออขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่บ้านไหนนี่สำโรง
อยู่ห้องคอน
โอ้
ผมฟังซื่อแล้วก็ผมบ่ฮู้ <laughs> มาจากสำโรง อันนี้เขาไงเท่าไหร่เดิน 35,500เออ135บวก 35,000นี่แม่นบ่ เท่าไหร่ตัวน่ะ
เห็นมื้อนั้นเห็นแต่ลูกชายเรามาขาย
นี่35,000พี่น้องว่าแดดเนี่ย35,000 บาท ตัวนี้37,000 37,000 บาท สูงครับ135บวก 37,000เฮ้ยแม่นี่บ่เบิดแล้วบ่ 41,000โอ้41,000 บาท ตัวนี้สูงพี่น้อง140บวกเลย41,000 บาท ขาแข็งใหญ่ดิ เอามาเหลือ3ตัวเออฝากเบอร์มาครับสะดวกบ่
083
083
366
366
4520
4520มาจากสำโรงอุบลขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โซนสำโรงก็อยู่นี่
มีแต่สำโรง
<laughs> เออ สำโรงงัวหลายครับ เออไทยบ้านพี่น้องไทยบ้านแม่ลูก เอาราคาแบบพอฟังพอฟังให้พี่น้อง
เลยขายผสมเลย
อัน ลูกจักตัวเหรอยาย
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว สมโตหรือสมหลอดด้วย
บ่ได้สม
บอกว่านี่สมท้องว่าง เออ ลูกตัวเดียวครับแม่ท้องว่างไทยบ้านงามอยู่คู่นี่ แม่สูงครับ120บวก ลูกกับ1 เมตร น้อยๆ ลูกอายุมัน5 เดือนครับ เท่าไหร่ค่ามันใหญ่
43 43
เออ43,000พี่น้อง 43,000 บาท ราคาห้องต่อรองได้ ใช่ ยายแยกว่า43,000เนี่ย
แยกแบบไหนล่ะแพง
<laughs> เอายายบ่แยกครับ43,000ห้อง ต่อรองได้
ต่อรองได้ต่อรองได้ผสมได้นี่
เออ งัวไทยบ้านราคาพอฟัง
ไทยบ้านไทยบ้าน
จับได้บายได้
ได้ไปได้
ขาแข็งดี
ดีหมด
ยายฝากเบอร์อยู่
098
098
1730
1730
353
353ยายมาจากอำเภอ
เมืองศรีสะเกษยายนางค่ะ
เมืองศรีสะเกษของครับผม ได้มาโคมเดียวบ่มื้อนี้
นี่เท่านี้เราเอามาหลายเพราะดูดเข่า
ว่างๆยายได้ไปสมปอยอยู่
บอกไม่ได้ไปดูดเข่า
บ่บ่เห็นเนาะโอ้ดูข่าวบ่
เออ
เออ
ว่าได้ตากท่านได้ตากซ้ำ
โอ้ ทักทายยายหน่อยยาง เอาลวงให้กลางอีกคู่หนึง เพิ่งแม่ลูก ค่ามันเท่าไหร่ครับแม่ลูก
45,000ครับ
ราคาใกล้เคียงกันครับ
ครับ 45,000ห้องก็ซื้อมีวางขายอยู่
ไทยกลางไทยบ้าน ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกพี่น้อง
แม่
แม่มันสมแล้วบ่หรือท้องว่าง
แม่ยังบ่ทันสม
แม่ท้องว่างครับ แม่สูง120บวกถึง125ครับ
ลูกกำลังได้3 เดือน
ลูก3 เดือนลูกตัว ก็ผู้45,000ห้อง ต่อรองได้แยกบ่ครับนี่ ยังเนาะ
อยากไปนำกันอยู่
มันยังน้อยอยู่
ฟังเอาเงิน
เออ โอ้มองเอา มองเอาเลย43,000พี่น้อง เออ ลูกแดงดี เออแดดเนี่ย ทางนี้ก่อน43,000มองเอา พี่น้องทุนบ่หลายครับเลี้ยงงัว ไทยบ้านไทยกลางเฮา มองเอาเลย43,000ราคาพอฟังทั้งสองโคมเอามาโคมอีกบ่
เอามา
มีอีกบ่โคมเดียว
คมเดียวครับเอามาคมเดียวกับตัวนั้น
นั่น โอ้นั่นแม่สาวเท่าไหร่ครับ
แม่สาวน้อยนั่น 3,000 23,000
โอ้23,000พี่น้อง
แม่น
จักเดือนงวดนี่
งัวตัวนี้งัวเข้าปี
ปี เนาะ
แม่น
23,000ห้องต่อรองได้
มีวางขายอยู่
มีหม่องขายอันฝากเบอร์บ่ครับสะดวกบ่
095
095 070
070 6917
6917มาจากอำเภอ
นากระแสง
นากระแซงจังหวัด
อำเภอเดช อำเภอเดช
โอ้อำเภอเดชจังหวัดอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับห้องมาจากเดชทางไหนเล่ถ้าเบิ่งดวงมันใส่แม่ลูกอีกสองโคม
แม่ลูก77ตัวนี้75
โอ้นี่75,000ลูกต้นหนึ่งหรือ
ตัวเล่นะครับนี่ลูกเล็กครับ
ลูกเล่
ลูกเล็กลูกเล็ก
ลูกจักเดือนเลยครับท่านนี่
ลูกประมาณ7 เดือน
7 เดือนเอาแม่มันสมหรือบ่หรือท้องว่าง
ยังก็จะสมยังกินนมอยู่
ค่ามันเท่าไหร่ก็75,000
75,000
แม่สูงครับ140บวก
ครับ
75,000 บาทแยกบ่ครับ
บ่ครับ
บ่ทันแยกเนาะ75,000
แยกบ่ได้เพราะว่าไปนำกันไปเลย
แม่นี่ขาแข็งดี75,000อ่ะพร้อมที่สองนี่
แล้วก็77
77ลูกตัวแม่ว่าลูกสอง
ลูกเล็กลูกเล็ก
ลูกแรกบ่
ลูกเล็กเลย
ลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมาประมาณ6 เดือนครับตัวนี้
อยู่ประมาณ3-4 เดือน77,000แยกว่า77,000
มันเรียกว่าอะไร
แยกบ่ได้เนาะเอา77,000บ่แยกพี่น้อง
เรียกมันได้
ราคาห้องก็ต่อรองได้อยู่แม่นบ่
ต่อได้ต่อได้ต่อได้ราคาต่อได้ต่อได้
ลูกตัวแม่มันย่นดี77,000 บาทขาแข็งดีเนาะ
ดีหมดดีหมด
นมก็ซีพี่น้องยอนมซี77,000โคมนี่ห้องต่อรองได้
ครับต่อรองได้
เอามาสองตัวบ่
นี่ตัวนึง
โอ้นี่ตัวนึง
ตัวนี้ก็มัน4 เดือน
สมโตหรือสมหลอดไว้
ผมสีไว้นั่นมีใบพ่อ
โอ้มีใบห้องอ๋อน่าโคกใบมา
ตัวนี้55,000 ต่อกันได้
ซีไว้ สมไว้วันที่
อันมึง
อะไรนี่
มันนี่ช่วยอยู่นั่น
14 สิงหา
3 เดือน3 เดือน
สูง140บวกค่ามันเท่าไหร่ครับ
55,000ต่อกันได้
55,000
55,000
ขาแข็งใหญ่นี่ท้องไหนนี่ท้องสองนี่ท้อง
ตัวนี้บ่ต้องเด้อ
บ่มาสมไว้นี่ท้องที่ท้องตัวที่เท่าไหร่สอง
บ่ตัวที่เลข
บ่นี่แม่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สอง ใช่55,000ห้องต่อรองได้เอามาทั้งหมด5ตัว
95ตัวครับ
ฝากเบอร์บ่ครับสะดวกบ่
ครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 065
065
821
821
3759
3759
ครับผม
มาจากอำเภอ
นนกุล
โนนคูนศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ เอามาจากโนนคูน
ครับผม
ศรีสะเกษ ยังไม่ใช่ว่านาซิด แม่สาว140บวก
58
โอ้58,000สาวพร้อมสมหนังหนาดีครับ ใช่58,000 บาท เบิ่งเล็บ งาม นมกะที แม่สาว
หลายต่อสาวไม่สาว
ตัวนั้นแยกลูกออก
ตัวนั้นแยกลูกออก ตัวนั้นก็58
58ค่ามันเท่าไหร่ครับเอ้ย58,000ลูกยักษ์โตเหรอ
ลูกสองนี่
ลูกสอง
ข้าวโพดนะ เอาเงินข้าวโพด
58,000
ตัดไปหัน
58,000 บาท
แต่ว่าโอ้ย
สูงตัวที่สองก็สูงครับ145บวก58,000ทั้งคู่
ทั้งคู่
น่าซิดผัก ตัวนี้พอนี่สมเนาะแยกลูกออก
ตัวนี้บ่ทันได้สม
บ่ตัวนี้ไหม
ทันได้สม
บ่สมทั้งสองตัว เบอร์โทรน่ะสิ เบอร์
เบอร์
ฝากบ่
085
085
766
766
610 9610
085
766
766
9610
9610อำเภอเมืองศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ
สิทธิ์บ้านบาก
มีคนมาถามเนี่ยหรือเปล่า
ยัง
โอ้ยังอยู่
กำลังมาหอด
หน้าหัวหน้าก็แล้วมาหอดป่ะ แล้วเขาแล้วน้ำแล้ว
ยังบ่ทันแล้ว
มาแล้ว
ขายงัวก่อน
มาขายงัวก่อน พี่มาน้องมาเบิ่งราคางัวครับถ้าแยกการช่าง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบิ่งให้หลากหลาย มื้อวันที่22อยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี วันที่23อยู่ บ้านเกิดครับแยกสมปอยหน่อยเด้ออำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนคลิปหน้าจะพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย